สวัสดีนะครับ วันนี้ ช่องของลุงแป้แนะนำนะครับ วันนี้จะมาแนะนำอะไรนะครับ เรามาชมกันเลยครับ ก็คือเราจะทำถังดักไอน้ำมันเครื่อง จากวัสดุเหลือใช้นะครับ ก็คือที่เหลือใช้เนี่ยผมใช้ หม้อต้มแก๊สนะครับหม้อต้มแก๊ส แอล พี จี นะครับ เดิมทีนะครับเป็นหม้อต้มแก๊ส แอล พี จี ยุโรปแก๊สนะครับ มันลักษณะกลมๆเล็กๆนะครับ มันใบกระทัดรัดดีนะครับ เราก็มาทะลวง เอาไส้ในออกนะครับ ไส้ในก็จะมี พวก มีเนียมพวกนี้นะครับ อยู่ด้านในนะครับ เราก็จะมีแผ่นไดอะเฟรมปิดอยู่อย่างนี้เดี๋ยวแผ่นไดอะเฟรมเนี่ยผมก็จะปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ เราจะมาดักไอน้ำมันเครื่องกันนะครับ พูดถึงดักไอน้ำมันเครื่องนะครับ จะดักทำไมนะฮะ ไปที่เครื่องยนต์นิดนึงนะครับ ก็คือเดิมทีเนี่ยนะครับ สายระบายต่างๆเนี่ยจะถูกต่อตรงเข้ากับ ท่อร่วมไอดีนะครับ ก็คือให้ท่อร่วมไอดีเนี่ยดูดเข้าห้องเผาไหม้ไปใหม่นะครับ โดยที่เส้นเนี้ย นะครับสายท่อยางเส้นเนี้ยจะต่อเข้าไปด้าน หลังคาบูนะครับ ใต้คาบูนะครับ ก็คือตรงท่อร่วมไอดีนะครับ รถทุกคันเนี่ยจะมีฝาครอบวาล์วใช่ไหมครับ แล้วฝาครอบวาล์วเนี่ยเราสังเกตมักจะมี สาย ท่อยางเส้นหนึ่งที่ระบายออกไปนะครับ ถ้ารถเทอร์โบก็จะสายเส้นนี้ก็จะไปอยู่หน้าหน้าเทอร์โบให้เทอร์โบช่วยดูดนะครับ อันนี้เนี่ย บางคนน่ะก็ไปถอดทิ้งนะครับ บางโดยเฉพาะรถดีเซลแต่งซิ่งกันเนี่ยจะนิยมถอดทิ้งไปไปใต้ท้องรถนะครับ เขาที่เขาถอดทิ้งเนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้ท่อร่วมไอดีของเขาแล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อของเขาเนี่ย สกปรกน้อยที่สุดนะครับ โดยไม่มีคราบน้ำมันไปจับนะครับ เขาก็เลยระบายทิ้งไปเลย แต่คราวนี้เนี่ยไอ้รูเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่ระบายไอนะครับ รูนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อระบาย แรงดันแคร้งชาร์ปนะครับ ก็คือแรงดันจากข้อเหวี่ยงนั่นเองนะครับ ก็คือในห้องข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะมีแรงดันสูงมากนะครับ มันก็จะถูกระบายมาโดยช่องทางเนี่ยโดยผ่าน ท่อ ท่อระบายนะครับ ที่ผ่านเสื้อสูบผ่านฝาสูบมาจนมาผ่าฝาครอบวาล์วแล้วก็ออกไปนะครับ ให้ ทำไมต้องเอากลับท่อร่วมไอดีด้วย เพราะว่า ถ้ารถเทอร์โบก็คือให้เทอร์โบช่วยดูดแรงดันเนี่ยเมื่อรถเทอร์โบดูดแรงดันเนี่ยแรงดันแคร้งชาร์ปเนี่ยจะถูกระบายได้รวดเร็วมากนะครับ ก็คือ ลดภาระ ของห้องข้อเหวี่ยงนะครับ ลดภาระ ในความร้อนแรงดันต่างๆที่เกิดขึ้นในแคร้งชาร์ปนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราปล่อยเปลือยไปอย่างเดียว ปล่อยระบายทิ้งไปเฉยๆเนี่ยนะฮะ มันจะระบายแรงดันได้ช้านะครับ นะครับเมื่อรถเราวิ่งโหลดสูงๆรอบสูงๆเนี่ย ภายในเนี่ยห้องข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะเครียดมากนะครับ ก็จะ มีความร้อนสูงนะครับน้ำไอ อุณหภูมิของข้อเหวี่ยงสูงห้องข้อเหวี่ยงสูงน้ำมันเครื่องก็สูงด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ไม่แนะนำให้ระบายทิ้งนะครับ นะครับซึ่งถังดักไอเนี่ยมันก็มีขายอยู่ทั่วไปแหละแต่คราวนี้ไอ้ที่เขาขายเป็นแฟชั่นกันเนี่ยมัน มันไม่ได้มีกลไกอะไรในการ ที่จะดักไอน้ำมันเครื่องหรอกนะครับมันก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยยี่ห้ออะไรล่ะเนี่ยนะครับ ผมก็มาดัดแปลงแล้วก็ใส่ยัดเป็นไออลูมิเนียมฝอยขัดหม้อนะครับเข้าไปด้านในนะครับให้มันมีเป็นกรอง ที่ดักไอน้ำมันเครื่องก็คือไอน้ำมันเครื่องที่ถูกระบายมาพร้อมกับแรงดันแคร้งชาร์ปเนี่ยจะติดอยู่ใน ในกระป๋องใบนี้นะครับแล้วก็จะไปปล่อยผ่านไปแค่แรงดันของแคร้งชาร์ปนะครับคราวนี้ ไอ้ใบเนี่ยมันใหญ่ไปนะฮะผมก็จะทำ เล็กๆกระทัดรัดนะครับให้เพียงพอใช้งานนะครับกับรถเครื่อง พันห้าร้อย เบนซินโบราณนี้นะครับก็จะใบนี้ก็เลยจะมาแทนที่นะครับก็เห็นว่ามันสวยดีนะครับแล้วก็ กระทัดรัดดีนะครับก็โดยดัดแปลงมาจากหม้อต้มแก๊สนั่นเองนะครับคราวนี้เราไปดูวิธีทำกันเลยครับ ครับ ก็วิธีทำนะครับอันนี้เป็นหม้อต้มที่ยังไม่ได้แกะนะครับมันเสียแล้วนะครับเราก็เลยมาใช้ประโยชน์จากมันนะครับก็ผมก็จะแกะฝาออกนะครับแกะหกเหลี่ยมพวกนี้ออกนะครับแกะออกมาเนี่ยจะเจอแบบนี้นะฮะก็เอาทะลวงให้มันโล่งอย่างเงี้ยค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่ามันจะมี ไอ้ตรงเนี้ยมันจะปิดตายมานะครับก็มี ไอ้อลูมิเนียมกลมๆเนี่ยอยู่ด้านในด้วยนะครับมันมันก็เป็น กลไกของหม้อต้มแก๊สนั่นเองนะครับนี้ผมก็มาทำให้มันโล่งๆนะครับ เราโล่งๆโล่งๆเนี่ยมันใช้เลยไม่ได้หรอกนะครับผมก็เลย เพิ่มฟิลเตอร์เข้าไปนะครับโดยฟิลเตอร์ก็ ฝอยขัดหม้อนั่นเองนะครับซื้อได้ตามร้านค้าร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับ ก็เราก็จะใส่เข้าไปนะครับ ครับผมก็จะใส่ ฝอยขัดหม้อเข้าไปนะครับฝอยขัดหม้อก็จะทำหน้าที่เป็นฟิลเตอร์ที่ดักไอน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับ หลุดมากับไอ แรงดันแคร้งชาร์ปเนี่ย ให้ให้ส่วนสัดส่วนของน้ำมันเนี่ยตกอยู่ในห้องนี้นะครับโดยที่ยอมให้ผ่านไปแค่แรงดันแคร้งชาร์ปแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ก่อให้เกิด มลภาวะบนท้องถนนด้วยนะครับรถที่ระบายไอน้ำมันไปใต้ท้องรถอย่างเดียวเพียวๆโดยไม่ผ่านถังดักไอเนี่ยก็ต้อง โดยเฉพาะรถกระบะแต่งซิ่งต่างๆเนี่ยครับก็ต้องยอมรับนะครับเรา เราสร้างมลภาวะบนท้องถนนนะครับ ก็จะเห็นควันไอขาวๆออกจากใต้ท้องรถเขานะฮะแล้วก็ นอกจากไอแล้วเนี่ยมันจะเป็นคราบน้ำมันเครื่องตกค้างอยู่บนท้องถนนด้วยนะครับถ้าเกิดว่า ฤดูฝนมาเนี่ยพอฝนตกมาเนี่ยไอ้คราบเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะ ก่อให้เกิดความลื่นนะครับอันตรายต่อรถมอเตอร์ไซค์นะครับอันตรายต่อผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนกับเรานะครับผมก็เล่นรถ กระบะเล่นรถดีเซล แต่งซิ่งมาก่อนผมก็จะไม่เคยปล่อย ไอน้ำมันเครื่องทิ้งลงไปด้านล่างรถนะครับอันนั้นมันดีต่อเราแต่ว่ามัน มันไม่ดีต่อเพื่อนเพื่อนร่วม ถนนของเรานะครับ แล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ดีกับรถด้วยนะครับมันมี คลิปของฝรั่งได้ทดสอบเอาไว้แล้วนะครับว่าปล่อยสายระบายไอไปทิ้งใต้ท้องรถไปเฉยๆกับ ผ่าน ถังดักไอนะครับ แล้วก็ผ่าน การดูดของ ไอ ดี เหมือนเดิมเนี่ย นะครับแบบไหนระบายไอได้ดีกว่านะครับแบบแบบปล่อยทิ้งไปใต้ท้องรถเนี่ย ระบายแรงดันแคร้งชาร์ปได้ ได้ช้ามากนะครับเมื่อขับเร็วๆ อันมันก็อันตรายต่อข้อเหวี่ยงนะครับน้ำมันเครื่องเราก็จะแบบ ทำงานหนักด้วยนะครับ นี่ครับวัสดุอุปกรณ์มันก็ก็ไม่มีอะไรครับใช้ ใช้วัสดุอุปกรณ์จากที่เรา ถอดมาจากหม้อต้มนั่นเองนะครับ พอดีผมเห็นว่ารูปทรงมันกลมๆสวยดีนะครับสามารถที่จะเอามาทำเป็น ถังดักไอน้ำมันเครื่องได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกทำนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีถังดักไอ น้ำมัน เครื่องนะครับที่สำเร็จรูปขายอยู่ก็ หลายๆยี่ห้อก็ใช้ได้ดีนะครับดูที่ดูที่มันมีกลไกดีๆนะครับไม่ใช่แบบ ใส่เข้าไปสวยๆเฉยๆนะครับไม่ใช่นะครับ โดยปกติเนี่ย หม้อต้มเนี่ยมันจะ เอาน้ำหล่อเย็นมาผ่านนะครับ แต่ในที่นี้เรา ไม่ได้ใช้น้ำละเราก็ ในที่นี้เราเอามาผ่าน ไอ อากาศแทนนะครับ ผ่านแรงดันของอากาศที่ถูกระบายมาจากห้องข้อเหวี่ยงนะครับ สำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะอุดรูนี้นิดนึงพอดีว่าอันนี้นี่เคยเจาะ เจาะแล้วก็ เอาเซ็นเซอร์มันไปใช้งานนะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิหม้อต้มนะครับ ผมจะ ใช้ กาวซีเมนต์เหล็ก อุดรูไปหน่อยนะครับ จะใช้กาวซีเมนต์เหล็ก อุดเข้าไปในรูนี้เลยนะครับ ก็ ระหว่างที่เรารอ ซีเมนต์เหล็กที่เราอุด ไว้นะครับเซตตัวเราก็ถอด อันเก่าออกก่อนนะครับ อันเก่านี่มันใหญ่เทอะทะไปครับมันก็ใช้ได้นะ ใช้ได้ดีนะ เราก็ปลดประจำการเจ้าตัวเดิมออกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอา เราก็จะเอาเจ้าตัวใหม่มาเทียบดูนะครับเราจะไว้ตรงไหนดีครับ ก็ย้ายมา ติดเข้ากับเจ้า กระป๋องไดเออร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องตัดสายสั้นลงจากสายเดิมที่มันมันอาจจะยาวหน่อยนะครับ โอเคนะครับเนี่ยเราก็ ผมก็ทำ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นะฮะก็ จาก จากหม้อต้มเก่านะครับหม้อต้มแก๊ส แอล พี จี นะครับผมก็ได้ดัดแปลง เอามาเป็นถังดักไอนะครับขนาด กระทัดรัด นะครับขนาดกระทัดรัดนะครับมันขนาดเล็กกว่าของเดิมเยอะครับก็ ไม่เทอะทะตรงนี้นะครับก็ นี่นะฮะเวลาที่มาทบทวนหน้าที่มันอีกนิดนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ท่อระบายต่างๆเนี่ยที่ฝา ครอบวาล์วเราเนี่ยมันระบายแรงดัน crankshaft หรือว่าระบายแรงดันข้อเหวี่ยงนะครับก็เป็น pressure pressure จากข้อเหวี่ยงก็คือห้องข้อเหวี่ยงนะครับมันจะมีแรงดันที่สูงมากระหว่างที่มันทำงานโดยเฉพาะที่รอบสูงๆโหลดสูงๆนะครับมันก็จะเลยระบายมาเส้นนี้นะครับแล้วก็ ของเดิมเนี่ยก็คือระบายนี่แล้วก็ เข้านี่เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเข้าหลังคาร์บูเรเตอร์ตรงท่อร่วมไอดีเส้นหนึ่งนะฮะก็คือให้ ให้เครื่องยนต์เนี่ยดูดแรงดันอันเนี้ย เข้าไปอีกรอบหนึ่งก็คือให้เครื่องให้ใช้แรงดูดของเครื่องยนต์เนี่ยช่วยระบาย crankshaft นะครับเมื่อดูดไปเนี่ย pressure มันก็จะ drop ลงแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปเฉยๆเนี่ย มันก็จะ ระบายแรงดันได้ช้านะครับ แรงดันมัน pressure ที่ตกค้างอยู่ ในห้อง ข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะสูงมากนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย การที่เราเอาระบายไปเพียวๆเลยเนี่ย มันก็จะมีอาจจะมีสะเก็ดหรือว่าไอน้ำมันเครื่องเนี่ยเข้าไปจับตามลิ้นปีกผีเสื้อนะครับคาร์บูเรเตอร์ก็มีลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ก็จะมีเขม่า อะไรไปจับลิ้นปีกผีเสื้อก็จะสกปรกไวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยทำถังดักในสัดส่วนของไอน้ำมันเครื่องเอาไว้นะครับ แต่แต่ว่าส่วนของแรงดัน crankshaft นะครับ เราก็ให้ เครื่องยนต์ช่วยดูดเหมือนเดิมนะครับ โดยที่มีเจ้ากระป๋องตัวนี้มาบายพาส กั้น กั้นดักเอาเศษของไอน้ำมันเครื่องที่จะจับตัวกันเป็น น้ำมันเครื่อง หรือว่าเป็นของเหลวนะฮะให้มันของเหลวเนี่ยตกอยู่ในนี้ ไม่ไปจับอยู่ที่ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ก็คือให้ผ่านไปแต่สัดส่วนของแรงดันนั่นเองนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้า เรามีวัสดุเหลือใช้หรือว่า อะไรที่เราอยากจะทำเราก็ทำได้นะครับแต่ขี้เกียจทำก็ซื้อ ที่เขามีขายสำเร็จรูปมาได้นะครับ แต่ขอให้เป็นแบบที่ภายในมีกลไก อะไรหน่อยนะครับ ที่จะกันน้ำมันเครื่องหน่อยนะครับ หลายๆยี่ห้อเนี่ยที่ทำขายกันอยู่สวยๆงามวัสดุอลูมิเนียมเนี่ย ข้างในก็โล่งเลยครับ ไม่ได้มีอะไรดักเลยครับ มันไม่อย่างนั้นไม่มีประโยชน์นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ